ผลงานการพัฒนาชุดแพทย์เผชิญเหตุสุรสีห์แบบองค์รวมสู่ความเตรียมพร้อมระดับประเทศในปี 2566 ประวัติและความเป็นมาชุดแพทย์เผชิญเหตุโรงพยาบาลค่ายสุรสีห์ เอ็มเมิร์ด เริ่มจัดตั้งปี พ.ศ. 2556 ประสบการณ์ด้านภัยพิบัติ HADR ระดับนานาชาติ ได้ช่วยเหลือแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาล เมียนมาในปี พ.ศ. 2558 การเตรียมความพร้อมของบุคลากรในทีม ฝึกร่วมกับทหารอเมริกัน รหัสการฝึกหนุมานการเดียน เพื่อเพิ่มศักยภาพและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การช่วยเหลือทางยุทธวิธี เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ตามหลักการ Good Medicine in Bad Place อบรมความรู้เรื่องการจัดการการรับมือภัยพิบัติ และระบบบัญชาการเหตุการณ์ Incident Command System อบรมภายในและระดับนานาชาติ เพื่อร่วมพัฒนาระบบการช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมและกลุ่มประเทศอาเซียน การพัฒนาศักยภาพของทีม การฝึกร่วม HADR ในกลุ่มอาเซียน รหัส MHEX Exercise ต่อมาได้ผ่านการทดสอบประเมินของกรมแพทย์ทหารบก ขึ้นทะเบียนเป็นชุดแพทย์เผชิญเหตุตัวแทนกองทัพบกในปัจจุบัน มีการขยายผลเป็นชุดครูฝึก เอ็มเมิร์ด การฝึกร่วมประจำปี พ.ศ. 2566 ที่จังหวัดลพบุรี โดยมีพลเรือน ทหาร ตำรวจ ในรหัสการฝึก กฟร.พตท. 66 ให้แก่นักเรียนแพทย์ทหาร นักเรียนพยาบาล 4 เหล่าทัพ ทั้งการฝึกแลกเปลี่ยนความรู้แบบ CTX MERT จำนวน 6 วัน และภาคสนาม FTX MERT จำนวน 3 วัน ตลอดจนเป็นโรงพยาบาลพี่เลี้ยงต้นแบบให้กับโรงพยาบาลทหารอื่นๆ ในสังกัดกองทัพบกอีกด้วย ผลงานด้านการเตรียมความพร้อม On Call List EMERT ตัวแทนกองทัพบกในปี พ.ศ. 2566 โรงพยาบาลค่ายสุรสีห์ได้รับการคัดเลือกให้เป็นชุดแพทย์เผชิญเหตุ เข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ประเทศตุรกี โดยบุคลากรในทีมประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ 17 นาย มีแพทย์ 2 นาย พยาบาล 4 นาย เภสัชกร 1 นาย เจ้าหน้าที่ระดับนายสิบเสนารักษ์และผู้ช่วยเหลือ 10 นาย การเตรียมความพร้อมของทีม คือการจัดตั้งชุดแพทย์เผชิญเหตุ standby 2 ชุด และคัดเลือกบุคลากรที่มีความแข็งแรงตามนโยบาย Army Smart Soldier เตรียมเอกสารส่วนบุคคล เช่น พาสปอร์ต Load List ยาและเวชภัณฑ์ ประมาณ 14 วัน เพื่อเตรียมพร้อมโหลดของขึ้นเครื่อง พร้อมออกเดินทางทันทีเมื่อมีคำสั่ง ส่งทีม เอ็มเมิร์ด เข้าอบรมหลักสูตร MERT และ EMT ของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ เพื่อให้การทำงานมีมาตรฐานสากลตามที่ WHO รองรับ ชุดแพทย์เผชิญเหตุโรงพยาบาลค่ายสุรสีห์ได้รับความไว้วางใจจากกองทัพบก รวมถึงเป็นที่ศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทั้งภายในและภายนอกประเทศจนถึงปัจจุบัน